ทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของผมครับรายการนี้ชื่อรายการแต่งบ้านกันครับเป็นรายการที่จะพาทุกคนไปดูไอเดียแปลกๆในการจัดตกแต่งบ้านที่ผมเห็นว่ามันน่าสนใจครับโดยในคลิปแรกนี้ผมจะพาทุกคนมาดูไอเดียการตกแต่งบ้านในเมืองครับโครงการนี้อยู่ย่านสุทธิสารเป็นโครงการที่ผมมาดูบ่อยมากเลยครับชื่อโครงการนี้คือโครงการ ไอนายน์ Greenhouse ครับซึ่งบ้านของที่นี่จะมีแนวทางการตกแต่งเฉพาะตัวมากเลยภายนอกเขาจะดูโมเดิร์นครับแต่ภายในบ้านเนี่ยจะดู homey มากๆวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเคล็ดลับการแต่งบ้านให้ดู homey ตามแนวทางของ ไอนายน์ ครับ หลายคนที่เคยมาดูบ้าน ไอนายน์ แล้วเนี่ยจะเห็นว่าหน้าบ้านเขาเนี่ยหรือแนวทางการออกแบบโครงการเนี่ยจะดูโมเดิร์นจ๋าแบบนี้เลยนะครับซึ่งแนวโมเดิร์นแบบนี้ส่วนใหญ่พื้นที่ภายในเขาก็จะจัดตกแต่งแนวมินิมอลบ้างแนวโมเดิร์นล้อกันไปตามธีมของการออกแบบบ้านภายนอกครับ แต่บ้านโครงการนี้ไม่ใช่เลยครับบ้านโครงการนี้ภายนอกดูเป็นโมเดิร์นก็จริงแต่ภายในเนี่ยเขาจะจัดตกแต่งมาให้อารมณ์แบบ homey มากๆครับ ก่อนจะเข้าไปดูในบ้านเนี่ยผมต้องอธิบายคำว่า homey ก่อนเพราะหลายคนอาจจะเข้าใจไม่ตรงกัน แนวทางการตกแต่งบ้านแนว homey ก็คือการออกแบบบ้านมาให้มันดูอบอุ่น cozy สบายๆ เวลาเดินเข้าไปใช้งานเนี่ยเราจะรู้สึกผ่อนคลายแม้แต่การเดินเข้าไปใช้งานครั้งแรกเราก็จะรู้สึกไม่เคอะเขินรู้สึกเหมือนไปบ้านญาติบ้านเพื่อนสนิทอยากจะหยิบจับอะไรก็หยิบมันมีพื้นที่สบายๆน่านั่งเอกเขนกน่านอนไปหมดครับซึ่งแนวทางการตกแต่งแบบนี้มันจะมีองค์ประกอบมีหัวใจในการตกแต่งอยู่หลายอย่างครับแต่วันนี้เราจะโฟกัสกันว่า ไอนายน์ เนี่ยเขาใช้องค์ประกอบหรือใช้หัวใจอะไรในการออกแบบพื้นที่ภายในออกมาให้บ้านมันดู homey ตามแบบของเขาครับ สิ่งแรกที่จะต้องพูดถึงก็คือวิธีการออกแบบประตูทางเข้าบ้านครับประตูทางเข้าบ้านของที่นี่จะมีอยู่สองจุดซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังจะพาใครเข้ามาในบ้านเพราะแต่ละคนแต่ละกลุ่มที่เราพาเข้ามาบ้านเราเลือกประตูทางเข้าที่แตกต่างกันเพื่อสร้างอารมณ์ความรู้สึกที่แตกต่างกันครับประตูชุดแรกชุดนี้จะเป็นประตูทางเข้าที่เชื่อมอยู่ติดกับส่วนของพื้นที่จอดรถ เวลาเราเดินเข้ามาตรงนี้เราเจอส่วนของพื้นที่แคบก่อนเป็นพื้นที่สำหรับนั่งใส่รองเท้าถอดรองเท้าเข้าห้องน้ำได้จากทางด้านนี้ ประตูชุดนี้เวลาเดินเข้ามาเจอพื้นที่ตรงนี้เพื่อให้ปรับอารมณ์ก่อนไม่ใช่เปิดประตูมาปุ๊บเจอทุกสิ่งทุกอย่างภายในบ้านเลยแต่แขกที่เราพาเข้ามาตรงนี้จะเป็นแขกอาจจะพาเข้ามาแค่คนเดียวแล้วมีคนอื่นๆสมาชิกในบ้านเราเขานั่งอยู่ในบ้านเยอะๆไม่ใช่เปิดประตูมาปุ๊บก็ให้เจอทุกคนเลยเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยแขกไปใครมาทางนี้จะได้มีการเบรกอารมณ์โดยการถอดรองเท้าใส่รองเท้าหรือถ้ายังเขินอยู่ก็เดินไปเข้าไปล้างมือก่อนก่อนที่จะเดินเข้ามาแล้วเจอทุกคนที่นั่งอยู่ในพื้นที่ของ Common Area แบบนี้ครับ ประตูทางเข้าอีกชุดหนึ่งจะอยู่ทางด้านหน้าบ้านครับ ซึ่งตรงนี้เวลาเราเดินเข้ามาเราจะเจอพื้นที่ Welcome Area ก่อน ที่เขาออกแบบมาให้มันมีต้นไม้ใหญ่ มี shading ร่มเงาของต้นไม้ มีต้นไม้อะไรต่างๆน่ารักอยู่ทางหน้าบ้าน เพื่อปรับอารมณ์ให้เราเย็นลงก่อนที่จะเดินเข้าไปในตัวบ้านครับ ตรงพื้นที่ Welcome Area ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีประตูหน้าชุดหนึ่งซึ่งอันนี้จะเป็นประตูสำคัญของบ้านนี้พอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นพื้นที่ภายในของบ้านทั้งหมดเลยครับ ซึ่งคนที่เดินเข้ามาจากทางประตูนี้น่าจะเป็นคนที่เราสนิทสนมคุ้นเคยหรือเคยมาบ้านนี้อยู่แล้ว เดินเข้ามาเจอทุกคนที่นั่งอยู่ในบ้านก็ไม่ได้เคอะเขินอะไร หรืออาจจะเป็นแขกกลุ่มใหญ่ กลุ่มใหญ่ สาม สี่ ห้า คนเป็นเพื่อนเราที่เขาคุ้นเคยกันคุยกันมาได้ตลอดทางแล้ว พอเดินเข้ามาข้างในนี่ก็สามารถที่จะแยกย้ายกระจายตัวนั่งตามพื้นที่ต่างๆได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านพื้นที่ส่วนแคบก่อนเหมือนทางประตูอีกชุดหนึ่งครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทางเข้าหน้าบ้าน หรือจะเป็นทางเข้าอีกชุดหนึ่งที่เข้าจากทางที่จอดรถ จะมีส่วนของพื้นที่การปรับอารมณ์ก่อนที่จะเข้ามายังตัวบ้าน ซึ่งนี่จะเป็นหนึ่งในเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของการออกแบบบ้านแบบโฮมมี่ครับ พื้นที่ภายในบ้านที่เป็นส่วน living area หรือส่วนรับแขกเนี่ยวิธีการจัดของเขาเนี่ยจะจัดแบบ mix and match ครับ ก็คือเอาเฟอร์นิเจอร์ที่มันเป็นคนละเซตกันมาผสมเข้ากัน จะไม่ได้จัดเฟอร์นิเจอร์แบบเป็นเซตเดียวกันธีมเดียวกันทั้งหมด ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันจะดูเป็นทางการเกินไป ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยจนเกินไปทำให้มันดูแบบไม่สบายไม่ผ่อนคลายครับ ที่นี่เวลาเขาจัดเนี่ยเขาวางโซฟาแบบนี้ ซึ่งในหลาย ๆ ที่ที่จัดก็จะวางโซฟาหรือวางเก้าอี้คล้าย ๆ กันเนี่ยวางอยู่ใกล้ ๆ กัน จะเป็น shape แบบเดียวกัน จะเป็นโทนสีแบบเดียวกัน แต่ที่นี่ไม่ใช่ ที่นี่อันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งชิ้นหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นชิ้นหนึ่งซึ่งดูไม่ได้เข้ากันเลย แต่วางแล้วมันเข้ากันได้ครับ ส่วนพื้นที่ด้านนี้ที่วางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยก็ไม่ได้วางเป็นเก้าอี้แบบเดียวกันสองฝั่ง ฝั่งนี้จะวางเก้าอี้แบบที่ขยับได้ ในขณะที่ด้านนี้จะทำเป็นพื้นที่เก้าอี้ยาวแบบนั่งสบายครับ ซึ่งเวลาเราใช้งานจริงๆอ่ะเราจะนั่งแบบห้อยขาแบบนี้ หรือบางทีจะเอาขาขึ้นมานั่งข้างบน แล้วก็นั่งอ่านหนังสือกดคอมกดอะไรของเราไปก็ได้ครับ ซึ่งอารมณ์การจัดที่นั่งแบบนี้มันจะดูผ่อนคลายกว่าครับ หัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้บ้านหลังนี้มันดูเป็นบ้านแบบโฮมี่ก็คือการเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์เก่าครับเฟอร์นิเจอร์เก่าที่เขาเลือกใช้ไม่ใช่เอาของเก่ามาวางอย่างเดียวนะครับแต่อาจจะเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ที่ออกแบบเลียนแบบเฟอร์นิเจอร์เก่าก็ได้ อย่างเช่นตู้เซตนี้ครับการเอาของเก่าหรือเฟอร์นิเจอร์เก่าหรือเลือกวัสดุตกแต่งที่เป็นของเก่ามาวางเนี่ยมันช่วยทำให้บ้านเนี่ยมันไม่ดูใหม่เหมือนรถป้ายแดงที่ทำให้ทุกคนเกรงเวลาเพื่อนเราขับรถป้ายแดงมาแล้วเราจะเข้าไปนั่งเนี่ยแค่จะเปิดประตูก็กลัวรถเขาเป็นรอยละแต่ถ้าเป็นรถเก่าหรือบ้านเก่าที่เขาใช้กันมานานแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันดูผ่อนคลายที่จะเข้าไปหยิบจับหรือใช้พื้นที่ต่างๆหรือนั่งในพื้นที่ต่างๆมากกว่าครับ ส่วนถัดมาเป็นเทคนิคการออกแบบของการออกแบบบ้านหลังนี้ครับ ก็คือการแยกโซนพื้นที่การใช้งานที่เป็นพื้นที่ private zone ที่เจ้าของบ้านเขาใช้งานเป็นประจำกับพื้นที่ส่วนรับแขกแยกออกจากกันครับ พื้นที่ private zone ที่เจ้าของบ้านใช้เนี่ยจะแยกออกมาเป็นห้องต่างหากอยู่แบบนี้เลย มีประตูมีผนังกั้นเด็ดขาด เวลาเข้ามาเนี่ยจะเป็นโซนที่แยกออกไปจากส่วนรับแขกครับ ซึ่งการแยกพื้นที่แบบนี้ทำให้เวลาเจ้าของบ้านมาใช้งานเนี่ยเขาจะมีของใช้ส่วนตัวของเจ้าของบ้านเช่นพวกโทรศัพท์มือถือของใช้จุกจิกหนังสงหนังสือหรือของที่เขาหยิบใช้ประจำมาวางอยู่ในห้องนี้ มันจะได้ไม่มีของส่วนตัวของตัวเองวางกระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่ส่วนรับแขก ซึ่งบางทีอ่ะมันจะทำให้เวลาแขกไปใครมามานั่งแล้วจะรู้สึกตะขิดตะขวงใจในการใช้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่รับแขกได้ครับ พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยอันนี้แล้วแต่เจ้าของบ้านเลยว่าเราชอบทำกิจกรรมอะไรในพื้นที่นี้ ถ้าเราชอบอ่านหนังสือห้องนี้มันจะกลายเป็น library room ครับ ถ้าเราเป็นคนที่ต้อง work from home ห้องนี้มันอาจจะกลายเป็นห้องทำงานส่วนตัวของเรา หรือถ้าเราชอบเล่นดนตรี ห้องนี้มันอาจจะกลายเป็นห้องเปียโน หรือห้องร้องเพลงคาราโอเกะ อันนี้ก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่วัฒนธรรมของแต่ละบ้านครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ใช้ในการสร้าง element ของความเป็น homey ก็คือไม้ครับ บ้านหลังนี้เขาพยายามที่จะเอาไม้เนี่ยเข้ามาเป็นองค์ประกอบในการตกแต่งพื้นที่ภายในบ้านเยอะครับ เพราะว่าไม้เนี่ยเวลาเอาเข้ามาใส่แล้วเนี่ยมันจะทำให้บ้านเนี่ยมันดูโทน soft ลงดูอบอุ่นขึ้นครับ แต่วิธีการใช้ไม้ในการตกแต่งของบ้านหลังนี้มันจะมีเทคนิคมีเคล็ดลับมีวิธีการใช้จุกจิกหลายอย่าง ที่ผมอยากจะให้ทุกคนเรียนรู้กันครับ อย่างแรกก็คือเขาใช้ไม้ปิดการเชื่อมต่อของวัสดุในเกือบจะทุกจุดครับ อย่างวงกบประตูเนี่ยก็จะใส่เป็นตัวซับวงกบ ซึ่งก็จะมีขนาดที่มันใหญ่หนาเลยดูเหมือนกับว่ามันเป็นไม้ชิ้นใหญ่เลยนะครับ แล้วก็รอยต่อวัสดุที่เป็นบัวพื้นกับผนังนี่พยายามที่จะใส่ไม้เป็นชิ้นใหญ่เลยนะครับ ส่วนของบัวฝ้าด้านบนก็จะใส่เป็นไม้ชิ้นใหญ่เช่นเดียวกันครับ ซึ่งอันนี้จะไม่ได้แค่เป็นการพยายามปกปิดรอยต่อของวัสดุอย่างเดียว แต่เป็นการใช้ไม้เพื่อโบความเป็นไม้ใส่เข้ามาในตัวโครงการนี้ ให้มาดูเหมือนกับว่าบ้านหลังนี้ใช้ไม้ชิ้นใหญ่ๆ หรือท่อนใหญ่ๆ ในการประดับตกแต่งบ้านแบบไม่ดูหลอกตาครับ รวมถึงตัววัสดุที่เป็นพวกประตูอะไรต่างๆ พวกนี้ก็จะใช้เป็นประตูไม้บานใหญ่แบบ oversize ด้วยครับ พื้นที่ตรงบันไดเนี่ยเวลาเราจะเดินขึ้นชั้นบน หรือเดินลงจากชั้นบนลงมาชั้นล่างเขาก็จะมีการวางเฟอร์นิเจอร์เก่า ซึ่งอันนี้จะเป็นเฟอร์นิเจอร์เก่าแบบเก่าจ๋าเลย ให้เรารู้สึกถึง element ของการเอาของเก่ามาวางไว้ที่บ้านด้วยครับ ส่วนของบันไดแน่นอนเขาจะเป็นบันไดที่ทำเป็น texture ไม้แบบนี้ แล้วก็มือจับราวบันได อันนี้ก็จะทำเป็นไม้ท่อนแบบให้เราจับสัมผัสถึงความเป็นไม้แบบเต็มๆแบบนี้ด้วยครับ เทคนิคอย่างหนึ่งของการออกแบบบ้านของ ไอนาย ซึ่งเขาเก่งก็คือเรื่องของการออกแบบพื้นที่ครับ พื้นที่มันไม่ได้มีแค่พื้นที่กว้างคูณยาวนะมันมีพื้นที่ความสูงด้วย ซึ่งบ้านของ ไอนาย เนี่ยเขาจะถนัดในการเล่นกับปริมาตรของพื้นที่ครับ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เขาตั้งใจกดพื้นที่เป็นการ compress พื้นที่ให้มันดูแคบลงนะครับ ก่อนที่เราจะเดินเข้ามาแล้วเจอการระเบิดพื้นที่แนวสูงขึ้น เป็นพื้นที่แนวตั้งที่สูงกว่าห้องปกติทั่วไป ห้องนี้เวลาเราเดินเข้ามาอารมณ์จากการถูกบีบพื้นที่เสร็จปุ๊บแล้วระเบิดพื้นที่ออกแบบนี้จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเวลาเราเดินเข้ามาในห้องนี้แบบที่เราไม่รู้ตัวเลยครับ ส่วนแนวทางการตกแต่งห้องนี้ห้องนี้มันคือ Family Room ครับก็คือห้องที่สมาชิกในบ้านเนี่ยมาใช้งานร่วมกัน วิธีการออกแบบก็คือออกแบบยังไงก็ได้ให้มันดูสบายสบายที่สุด โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงความเป็นระเบียบเรียบร้อย หรือความเป็นทางการมาก เพราะว่าห้องนี้สมาชิกในครอบครัวเขาใช้ เขาก็เลยทำเป็นที่นั่งยาวแบบนี้ เพราะเวลาเรานั่งจริงๆอ่ะเราไม่ได้จะนั่งแบบปกติทั่วไปแบบเครียดอยู่ตลอดเวลา บางทีเราจะนอนเอกเขนกอ่านหนังสือ บางทีเราจะนอนตักกัน บางทีเราจะทำนู่นทำนี่ หรือเผลอๆบางทีเรานั่งกันอยู่ตรงนี้ แล้วเราจะดูทีวีแล้วเราเผลอหลับเราจะได้นอนลงไปได้เลยครับ จะได้ไม่ต้องมามีพื้นที่จัดเตรียมแยกกันว่าเป็นพื้นที่ตรงนี้ต้องนอน พื้นที่ตรงนี้ต้องนั่ง มันใช้งานร่วมกันได้อยู่แล้ว เพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของสมาชิกในครอบครัวครับ ส่วนโทนการออกแบบอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือพยายามใส่เป็นตู้ไม้สูงๆ มีของตกแต่งอะไรต่างๆใส่เข้าไป ให้มันดูเป็นบุคลิกลักษณะนิสัยของเจ้าของบ้านหลังนี้ ถ้าเขาชอบหนังสือก็จะมีหนังสือเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งอันนี้พอมันเป็นของที่เจ้าของบ้านเขาชอบแล้วเขาเก็บเนี่ย ห้องนี้มันก็เลยกลายเป็นห้องที่ทุกคนในบ้านอยากจะเข้ามาใช้ครับ อีกอย่างหนึ่งของการใช้ element ของไม้เข้ามาก็คือการทำพื้นที่ฝ้าด้านบน ให้เหมือนกับเป็นใต้ถุนบ้าน คือข้างบนเนี่ยเขาจะวางคานไม้ไว้ แล้วก็ทำเป็นไม้ตีเป็นระแนงระแนงไปนะครับ ซึ่งอันนี้จะให้อารมณ์เหมือนกับเรานั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน มากกว่าเรานั่งอยู่ที่ชั้นสองครับ ทุกคนครับ เวลาเราดูซีรีส์ของต่างประเทศพวกหนังฝรั่งหนังเกาหลีอ่ะเราจะเห็นว่า ภายในบ้านเขาจะมีพวกต้นไม้กระถางแคคตรงแคคตัสไม้น่ารักอะไรต่างๆ วางอยู่ในบ้านด้วย เพราะว่าพื้นที่ทางบ้านเขามันเย็นมันหนาว ในหน้าหนาวเนี่ยเขาก็เลยต้องเอาพวกต้นไม้อะไรต่างๆ พวกนั้นเนี่ยเข้ามาเก็บไว้ในบ้าน เพราะว่ามันจะได้ผ่านพ้นความหนาวไปได้ครับ ส่วนในเมืองไทยไม่ใช่ในเมืองไทยเรามีแดดดีตลอดปีอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราไม่ค่อยเอาต้นไม้มาเก็บไว้ในบ้านเราจะไว้ด้านนอก การออกแบบบ้านโดยให้บ้านเนี่ยมันดูโฮมี่แล้วดูเป็นตะวันตกขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็คือการเตรียมพื้นที่ให้เราสามารถที่เอาต้นไม้กระถางเนี่ยมาปลูกไว้ในบ้านได้บ้างในบางจุดครับ ซึ่งอันนี้เขาก็จะเตรียมพื้นที่ตรงนี้ไว้ให้ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่หน้าห้อง Master Bedroom เวลาเราเดินเข้าเดินออกจากห้องนอนเราเราต้องผ่านพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งการมีไม้กระถางต่างๆเนี่ยวางไว้หน้าห้องแล้วได้แสงธรรมชาติ มันจะทำให้ต้นไม้มีสุขภาพดีแล้วก็ปลูกแบบนี้ได้จริงครับ ซึ่งการเตรียมพื้นที่ปลูกต้นไม้อะไม่ใช่ว่าเขาเตรียมไว้เฉพาะหน้าห้อง Master Bedroom นะครับ ภายในห้อง Master Bedroom เขาก็เตรียมพื้นที่สำหรับให้เราสามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้แบบนี้ด้วย และอย่าลืมพวก element ของเก่าที่เขาเอามาวาง พวกไม้เก่าวัสดุเก่าที่เอามาวางเพื่อให้บ้านมันดูเป็น homey homey เพิ่มเติมขึ้นไปอีกครับ พูดถึงของเก่าผมอยากจะให้ทุกคนดูนี่ครับ อันนี้คือเตียงของห้อง Master Bedroom นะครับเขาก็จะจัดวางเตียง หก ฟุตไว้แบบนี้ แต่โต๊ะหัวเตียงเนี่ย มันไม่ได้ดูเข้ากันกับส่วนของพื้นที่อื่นๆนะครับ อันนี้มันจะเป็นโต๊ะไม้แบบโบราณโบราณ ซึ่งถ้าให้เราจัดเองอ่ะเราคงไม่ซื้อมาวางที่ข้างเตียงที่หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ แต่เจ้าของเนี่ยเขาสามารถที่จะจัดวางเฟอร์นิเจอร์ที่ดูโบราณแบบนี้ให้มันดูกลมกลืนเข้ากัน กับตัวพื้นที่อื่นๆของตัวบ้านได้ แล้วตอกย้ำให้เราเห็นว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เราเลือกมาใช้แบบ mix and match เนี่ยเราสามารถที่จะผสมผสานเฟอร์นิเจอร์ที่ดูเก่าเข้าไปยังส่วนต่างๆของบ้านได้เกือบจะทุกจุดเลยครับ และทุกคนครับ พื้นที่ของห้องข้างล่างอ่ะมันมีห้อง private zone ของเจ้าของบ้านใช่ไหมครับ ที่ต้องการแยกพื้นที่ของเจ้าของบ้านออกไปจากแขก ส่วนของห้อง master bedroom ก็เหมือนกัน ถึงแม้เราจะอยู่กันสองคนสามีภรรยา แต่ในบางเวลาเราก็ต้องการความเป็นส่วนตัวครับ ที่นี่เขาก็จะออกแบบให้มันมีพื้นที่ส่วนตัวแยกออกไปอีกห้องหนึ่งเลย ห้องนี้จะอาจจะเป็นห้องของคุณสามี ไว้นั่งดูบอลเชียร์บอลสนุกสนุกหรือทำกิจกรรมที่คุณสามีเขาชอบ มันก็จะตกแต่งเป็นแนวผู้ชายไปเลยเป็น man cave ไป หรือห้องนี้อาจจะถูกยึดโดยคุณภรรยาที่จะเอาไว้ทำงานต่างๆ ที่เป็นสิ่งที่เขาชอบระหว่างที่คุณสามีออกไปทำงานนอกบ้าน ห้องนี้ก็จะจัดตกแต่งเป็นแนวของคุณภรรยาไปเลย แต่ถ้าคุณสามีและภรรยาสามารถประนีประนอมกันได้ ห้องนี้อาจจะถูกจัดออกมาเป็นพื้นที่ใช้งานร่วมกันแบบที่โครงการเขาจัดครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยสามารถที่จะจัดออกมาให้ใช้งานคู่กันได้แบบนี้ แต่ถึงจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่ทั้งสามีและภรรยามาใช้งานร่วมกัน แต่ห้องนี้ก็ยังตกแต่งโดยไม่หลุดธีมของความเป็นโฮมี่ครับ อย่างแรกที่ทุกคนเห็นก็คือ มันจะมีเฟอร์นิเจอร์ไม้ มีการใช้วัสดุตกแต่งที่เป็นไม้อะไรต่างๆ ให้มันยังเป็นธีมที่คงความเป็นโฮมี่อยู่ มีการเลือกเอาวัสดุตกแต่งที่มันดูเป็นของเก่า เอามาใส่ไว้ในตัวห้องนี้นะครับ ส่วนของประตูอย่างประตูชุดนี้ที่เป็นประตูเข้าห้องน้ำเนี่ยก็ยังทำออกมาเป็นประตูล้อของเก่าที่เป็นประตูไม้บานเกล็ดแต่จริงๆแล้วมันเป็นประตูไม้บานทึบ สามารถที่จะปิดกั้นเสียงอะไรต่างๆ แยกโซนพื้นที่การใช้งานได้จริงครับ ส่วนพื้นที่ในห้องน้ำเรามักจะเลือกใช้วัสดุที่เจ้าของผลิตภัณฑ์เขาผลิตออกมา ซึ่งทำให้บางทีแล้วเนี่ยมันจะดูซ้ำๆๆๆกันไปหมด และส่วนใหญ่มันจะเป็นไปตามสมัยนิยมออกแนวโมเดิร์นจ๋ากันไปหมด ดังนั้นเนี่ยถึงเราจะใช้โถสุขภัณฑ์ใช้อ่างอาบน้ำที่มันดูโมเดิร์นทันสมัย แต่องค์ประกอบของของเก่าก็สามารถที่จะเอามาใส่ในพื้นที่ของห้องน้ำนี้ได้นะครับ อย่างเช่น พวกราวแขวนอะไรต่างๆ ฝักบัวที่มันเป็นฝักบัวแนวโบราณ หรือพวกกรอบของกระจกที่เราสามารถที่จะเอาไม้มาใส่กรุกรอบ หัวก๊อกพวกนี้ เราสามารถที่จะผสมผสานเอาวัสดุที่เป็นวัสดุเลียนแบบของเก่า เข้ามาใส่ยังพื้นที่ห้องน้ำได้ด้วย ห้องน้ำเรามันจะได้ไม่หลุดธีมโฮมี่ครับ ทุกคนดูความไม่เข้ากันอันนี้สิครับ อันนี้คือโถงบันไดสำหรับเดินขึ้นชั้นสามนะครับ ซึ่งอันนี้เขาจะแขวนโคมแบบฝรั่งจ๋ามากเลย ในขณะที่background ด้านหลังเนี่ยเป็นวอลเปเปอร์แนวแบบ tropical มากๆ เป็น oriental มากๆเลย ซึ่งอันนี้มันดูไม่น่าจะเข้ากันนะแต่พอมาผสมกันแล้วมันกลับไปกันได้ครับ การตกแต่งพื้นที่ของห้องที่เป็นห้องนอนเล็กที่เป็นเด็กผู้ชายเนี่ย อันนี้เขาออกแบบมาเนี่ย ให้มันตกแต่งแบบ เหมือนคนอยู่จริงอ่ะ อันนี้ก็คือเหมือนห้องของเด็กผู้ชายจริงๆ ที่เราคุ้นเคยกันเลย ก็วางเตียงไว้แบบนี้ ส่วนเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆ จะเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์แนว robust คือแบบที่มันหนาๆ แน่นๆ ชิ้นใหญ่ๆ ไปเลย อย่างโซฟาตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาหนังตัวใหญ่หนาดูน่านั่งไปเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ที่เป็นโต๊ะทำงานอเนกประสงค์เนี่ย ก็จะใส่เป็นโต๊ะใหญ่ดูหนาจะไม่มีอะไรที่ดู slim ดูบางเลย แล้ววัสดุที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นพวกหนัง พวกไม้ ให้มันดูแนวแบบหนักแน่น แบบเด็กผู้ชายชอบจริงๆ ในขณะที่ก็ยังไม่หลุดธีม homey ครับ ก็ยังมีพวกวัสดุไม้ วัสดุที่เป็นรางเก่า วัสดุที่เป็นวัสดุตกแต่งอะไรต่างๆ ที่มันดูเป็นของเก่า แอบซ่อนอยู่ในห้องนี้อีกเยอะแยะเลยครับ ห้องสุดท้ายที่ผมจะพาทุกคนมาดูก็คือห้องของลูกสาวครับ ห้องนี้จะเป็นตัวแทนที่เขาจัดให้ดูว่าการจัดห้องให้ดู homey โดยที่ไม่ได้ดูแก่จนเกินไป ยังเหมาะกับเด็กสาวๆวัยรุ่นเนี่ยเขาจัดกันยังไงครับ อย่างแรกก็คือโทนหรือสีครับ ห้องนี้จะเปลี่ยนโทนจะไม่ได้ใช้โทนแบบโทนไม้แบบ earth tone ละห้องนี้จะเปลี่ยนเป็นพาสเทลออกเขียวๆครับ ซึ่งอันนี้มันจะทำให้ดูหวานดูสดชื่นขึ้น ในขณะที่เขาออกแบบให้พวกตู้ต่างๆเนี่ยลายล้อมห้องนี้ทั้งหมด เป็นพื้นที่ที่เป็นตู้เก็บของ ซึ่งเด็กผู้หญิงที่อยู่ห้องนี้จะมี space มีพื้นที่ในการเก็บของต่างๆ เข้าพื้นที่ของเขาทั้งหมด มันทำให้ห้องนี้ไม่ดูรก เพราะเขาเชื่อว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยน่าจะมีของจุกจิกที่ต้องการพื้นที่เก็บเยอะครับ ซึ่งมีเทคนิคการออกแบบพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆ นี้ให้ดูน่าใช้งานแต่ยังคงความ homey อยู่ก็คือ การเลือกใช้พวกวัสดุมือจับให้มันดูวินเทจครับให้มันดูเป็นของเก่า รวมถึงการกรุพวกตู้ให้มันดูเหมือนพวกลายลูกไม้ หรือมันมีรายละเอียดมี detail เหมาะกับเด็กผู้หญิงใช้ เพราะมันยังดูสวยหวานอยู่ ในขณะที่ฟังก์ชันการใช้งานมันยังดูใช้งานได้ และยังคงความเป็นของเก่าได้ด้วยครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้ได้จากการจัดห้องของห้องนี้ก็คือความ symmetry ครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเดินเข้ามาในห้องตัวอย่างเกือบจะทั้งหมดเนี่ยเขามักจะวางเตียงไว้ตรงกลางห้อง หัวเตียงเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ symmetry กันก็คือ balance สมดุลกันระหว่างซ้ายขวามีพื้นที่เกือบจะเท่ากัน แต่ห้องนี้ไม่ใช่ ห้องนี้ดันเตียงเข้ามาชิดด้านหนึ่ง ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เหมือนเก็บของ แล้วก็ leave space ส่วนนี้เป็นส่วนใช้งานอื่นๆ ความไม่ symmetry หรือความไม่สมมาตรในห้องนี้มันกลับทำให้ห้องนี้ดูไม่เป็นทางการ ดูน่าใช้งาน แล้วก็ดู cozy สบายๆ ไม่เกร็งเวลาเข้ามาใช้งานในห้องนี้ครับ สุดท้ายที่ผมอยากจะบอกก็คือห้องนี้เป็นห้องที่ลูกสาวอยู่คนเดียว แต่เขาก็ยังอุตส่าห์สร้างโซนที่เป็น private zone ขึ้นมาในห้องนี้ด้วยครับ พื้นที่ที่เป็น private zone ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่เด็กผู้หญิงเขาจะใช้ อันนี้เขาจะกั้นแยกออกมาเลยครับ พื้นที่ private zone นี้ก็คือห้องแต่งตัวและห้องน้ำนั่นเอง มันจะมีประตูกั้นชุดหนึ่ง ไม่ใช่ใครเข้ามาในห้องนี้แล้วก็จะเดินเข้าไปยังพื้นที่ส่วนนี้ได้ ถ้าเจ้าของห้องเขาปิดประตูไว้ ของต่างๆที่อยู่ในนี้ก็จะมองไม่เห็นจากพื้นที่ภายนอกด้วย พื้นที่ภายในที่เป็นห้องส่วนตัวเนี่ยก็จะมีการผสมเอาเฟอร์นิเจอร์ที่ดูเก่า เข้ามาวางในห้องนี้ให้มันดู homey ขึ้นครับ ส่วนพื้นที่ด้านในที่แม้จะเป็นพื้นที่ห้องน้ำที่วางพวกสุขภัณฑ์พวกอะไรต่างๆ ดูทันสมัย แต่ก็ยังไม่ขาดกลิ่นไอของความเป็น homey เพราะเขาเลือกเอาของเก่าชิ้นหนึ่งมาวางไว้ในห้องน้ำแค่ชิ้นเดียวครับ และนี่ก็คือหัวใจความเป็น homey ของบ้าน ไอนาย Greenhouse ที่ผมพาทุกคนมาดูกันครับ ในตอนหน้าผมจะพาไปดูอะไรสำหรับคนที่สนใจเรื่องของการแต่งบ้าน ก็อย่าลืมติดตามซีรีส์แต่งบ้านกันในช่อง YouTube Channel ของ Mr.Oe นะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนครับ บ๊ายบาย